มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุถล่มเมืองจันท์ร้านค้า บ้านเรือนพังเสียหาย หลังคาปลิวว่อนหลายสิบหลัง 15 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา ที่หมู่ที่ 13 บ้านคลองตะเข้ตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ได้เกิดเหตุพายุกันโชกแรงทำให้บ้านเรือนประชาชน และร้านค้าในชุมชน ได้รับความเสียหายหลายสิบหลังคาเรือนนะคะ โดยความรุนแรงของพายุฝน ส่งผลกระทบต่อชุมชนในพื้นที่เป็นวงกว้างค่ะ เบื้องต้นทางเทศบาลตำบลพลับพลานารายได้เข้าสำรวจ พื้นที่ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยนะคะ เจ้าของร้านค้าเล่าว่าจากเหตุการณ์ฝนตกที่มาพร้อมกับพายุลมกันโชกแรง ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในพื้นที่ ซึ่งตนเองอยู่อาศัยที่นี่มากกว่า 30 ปี ไม่เคยเจอลมกันโชกแรงทำให้ตู้แช่ขนาดใหญ่ล้มคว่ำลง ตลอดจนข้าวของเครื่องใช้และสินค้าถูกแรงลมพัดกันโชก ได้รับความเสียหาย บ้านเรือนของเพื่อนบ้านละแวกเดียวกันกว่า 10 หลังคาเรือน ได้รับความเสียหายหลังคาปลิวว่อน แต่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จากเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งนี้ โดยพายุนะคะมีลักษณะเหมือนลมงวงช้างที่พัดเข้ามาบริเวณตลาดหมื่นชาติ ซึ่งเป็นตลาดประจำหมู่บ้านคลองตะเข้และทะลุมาบริเวณบ้านที่อยู่อาศัยของประชาชนได้รับความเสียหาย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ